ช่วงนี้ที่ประเทศเกาหลี อากาศทางภาคเหนือก็ค่อนข้างสิติดลบแทบทุกมื้อเลยจ้า แต่งานเฮาก็ต้องเฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาคัดแยกพวกพลาสติกนะคะ บ่ว่าจะเป็นพวก PP PE ABS เนาะค่ะ นี่ สะดวกสบายค่ะ ใช้รถกิ๊บหนีบลงหนีบลงโลด บ่ได้ใช้คนขนเด้ทางนี้ เบิ่งดูพุ้นน่ะ น้ำแข็งหั้นของแถมมาจ้าพี่น้อง เฮ็ดไปพร้อมผิงไฟไปนำค่ะ หนาวก็แล่นหากองไฟล่ะจ้า ไคแน่แต่เฒ่าแก่เพิ่นใจดีอยู่นี่ก็ได้ นี่เฮาก็จะใช้แฮงคนแหน่ ใช้รถกิ๊บแหน่ ใช้โฟล์คลิฟต์ตำแหน่ พุ้นน่ะ เบิ่งดูยายเฒ่าหั้น สูงปานใดก็บืนขึ้นไปเด้พี่น้อง เว้าก็บ่ฟัง บอกว่าอย่า อย่าก็บ่ฟัง สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น PE เนาะค่ะ เป็นกะต่าเหลือง เป็นพลาสติกอันแข็งนะจ้าตัวนี้ นี่สำหรับถังตัวนี้ก็จะเป็น PP เนาะจ้า เป็นพลาสติกอ่อน ก็สิแตกง่าย นี่ฟิวเจอร์บอร์ดนี่ก็จะเป็น PP คือกันจ้า อยู่ประเทศเกาหลีนี่ ถุงปุ๋ยก็สิมีพวกถุงอาหอกอาหาร พวกอาหารสัตว์ พวกปุ๋ย พวกขี้กอกขี้ไก่หมู่นี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็ขายได้เด้ กิโลละ 260 บาทพุ้น นี่เฮาก็จะมาเฮ็ดซอยกันแบบนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกันสองผัวเมียก๊อกๆแก๊กๆ ยายเฒ่าเพิ่นก็ซอยแหน่นิดๆหน่อยๆค่ะ ยามเพิ่นนั่นมาขายคงขายของยายเฒ่า เพิ่นก็ไปรับแขกพี่น้อง นี่ หลังจากที่เฮาคัดตอนใหญ่ๆแล้ว เฮาก็มาสวกๆๆแบบนี้ เอาตอนน้อยๆไปกองกันไว้เนาะ เฮาเฮ็ดแล้วแล้ว เศษน้อยๆนี่เฮาก็ทันได้ถิ่มเทื่อเด้พี่น้อง เฮาก็สิมานั่งคัดนั่งแยก เอาให้มันเกลี้ยงกิ๊บพุ้นละ ถิ่มแต่ขยะจ้า เก็บน้ำก้อนน้ำแข็ง เก็บหยังออก เอ้ย เว้าปานเป็นน้ำค้างแข็งต่อเนาะ นั่น ได้รถไถมาคันหนึ่ง ผู้ใดสิเมือประเทศอุดรนำมาเด้อ